นิทานธรรมะ เรื่องเส้นทางสุดท้ายของชายชรา บทนำเสียงแห่งวันสุดท้าย ณ หมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก แห่งหนึ่งในหุบเขาอันเงียบสงบ มีพระชารา นามว่าหลวงปู่แก้ว ผู้เคยเป็นช่างไม้ฝีมือดีในวัยหนุ่ม แต่เมื่อยามชรามาถึง ท่านกลับเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่อย่างสันโดษในเรือนไม้เก่า ท่ามกลางธรรมชาติ ในทุกเช้าตรู่ หลวงปู่แก้วจะเดินช้าๆ ไปตามทางดินเล็กๆ เพื่อไปกราบพระพุทธรูปกลางป่า ท่านมักกล่าวกับชาวบ้านว่า ชีวิตนี้มันสั้นนัก เรามาเพื่อเรียนรู้แล้วก็จากไป อย่าเก็บอะไรไว้ให้หนักใจเลย และในวันหนึ่ง หลวงปู่แก้วได้กล่าวว่า อาตมาใกล้จะถึงวันสุดท้ายแล้วนะโยม คืนพรุ่งนี้อาตมาจะออกเดินทางครั้งสุดท้าย ใครอยากฟังเรื่องราวชีวิตของอาตมา มานั่งใต้ต้นโพ ค่ำวันนั้น คนในหมู่บ้านต่างเดินมารวมตัวใต้ต้นโพใหญ่ริมลำธาร เพื่อฟังนิทานชีวิตของชายชราผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ตอนที่หนึ่งเสียงไม้กับเสียงใจ เมื่อครั้งข้ายังเป็นหนุ่ม ข้าหลงรักเสียงไม้มาก มันนิ่ง แต่มีชีวิต หลวงปู่แก้วเล่าว่าเคยเป็นช่างไม้ในเมืองใหญ่ มีชื่อเสียงจนได้งานราชสำนัก แต่จิตใจกลับวุ่นวาย วันหนึ่งขณะไสไม้ เขาได้ยินเสียงแตกของไม้ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน มันเหมือนเสียงใจที่หอลกอ และในคืนนั้น เขาฝันเห็นพระชราผู้หนึ่งบอกว่า เจ้าทำลายชีวิตเพื่อสร้างรูป แต่รูปนั้นไม่อาจรักษาจิต ตื่นเช้าขึ้นมา เขาจึงตัดสินใจจากเมืองใหญ่กลับบ้านเกิด เพื่อเริ่มต้นใหม่ ตอนที่สองหญิงสาวกับบ่อน้ำ เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน หลวงปู่แก้วยังเป็นชายหนุ่ม เขาได้พบกับหญิงสาวชื่อ แม่หญิงขวัญ นางคือความอ่อนโยนเดียวที่อยู่ในใจเขา ทั้งสองเริ่มรักกัน และตั้งใจจะแต่งงาน แต่ก่อนวันแต่งงานไม่นาน นางพลัดตกบ่อน้ำตาย หลวงปู่แก้วโทษตัวเอง และปิดประตูไม่พบผู้คนไปสามปีเต็ม ข้าเข้าใจว่า รักคือการได้ครอบครอง แต่แท้จริงแล้ว รักคือการยอมรับการจากไป เขากล่าว พร้อมหลั่งน้ำตาครั้งแรกต่อหน้าชาวบ้าน ตอนที่สามป่าใหญ่กับความเงียบ ช่วงเวลาหลังสูญเสีย เขาเดินเข้าป่าลึก ตั้งใจหาที่สงบ จนพบถ้ำแห่งหนึ่งที่มีพระชราจำพรรษาอยู่ พระรูปนั้นกล่าวว่า จงอยู่นิ่ง แล้วเจ้าจะเห็นเสียง เขาจึงปฏิบัติตามคำสอน นั่งสมาธิ ฟังเสียงป่า เสียงนกเสียงฝน จนกระทั่งเริ่มได้ยินเสียงของใจตัวเอง และเขาได้เรียนรู้ว่าความเงียบคืออาจารย์ที่ดีที่สุด ตอนที่สี่พายุกับก้อนหิน ในปีต่อมา พายุใหญ่ถล่มหมู่บ้าน เขารีบกลับมาช่วยเหลือ ขณะช่วยคนชราผ่านลำธาร เขาลื่นล้ม ก้อนหินกระแทกขาอย่างแรง เขาต้องใช้ไม้เท้าตั้งแต่นั้น ทุกครั้งที่เดิน ข้าจะนึกถึงคำว่า มรณานุสติ ทุกย่างก้าวคือความไม่แน่นอน และนั่นทำให้เขาฝึกปล่อยวางกาย ก่อนจะฝึกปล่อยวางใจ ตอนที่ห้าเด็กชายกับคำถาม วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ทำไมคนเราต้องแก่ต้องตายด้วย หลวงปู่ยิ้มแล้วตอบว่า เพราะถ้าไม่แก่เราจะไม่มีโอกาสรู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆ เด็กคนนั้นโตขึ้นมาเป็นพระชื่อ พระวิทยา ผู้เล่าเรื่องราวของหลวงปู่แก้วในยุคต่อมา ตอนที่หก ขุนเขาแห่งความกลัว หลวงปู่แก้วเล่าถึงช่วงหนึ่งในชีวิตที่ต้องเผชิญกับความกลัว ความกลัวตาย ขณะป่วยหนัก ท่านเคยนอนซมอยู่ลำพังในกระท่อมกลางป่า ความคิดมากมายผุดขึ้นในหัว ไม่ต่างจากพายุ ใจมันเหมือนลิง ยิ่งเจ็บกาย ใจก็ยิ่งดิ้น คืนหนึ่ง ขณะร่างกายเหมือนจะดับ ท่านเพ่งดูความกลัวนั้น แล้วเอ่ยคำเพียงหนึ่งว่า ตายก็ตายไปเถิด จะยึดไว้ทำไม ทันใดนั้นใจกลับสงบเฉียบ เหมือนภูเขาที่พายุไม่อาจโค่น ตอนที่เจ็ด ความว่างกับน้ำหยดหนึ่ง เช้ามืดวันหนึ่ง หลวงปู่แก้วนั่งเงียบริมลำธาร สังเกตเห็นหยดน้ำตกจากใบไม้ลงในแม่น้ำ หยดน้ำนั้นไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะอยู่ตรงไหน แต่ก็ไหลไปอย่างมั่นคง หลวงปู่ใช้ภาพนี้เปรียบใจของคน ถ้าเรายอมเป็นเพียงหยดน้ำ เราก็จะรวมกับแม่น้ำชีวิตได้ ไม่หวั่นไหว คำสอนข้อนี้ทำให้หลายคนที่เคยทุกข์ใจจากการสูญเสีย สามารถก้าวข้ามได้อย่างอัศจรรย์ ตอนที่แปด ธรรมในแสงเทียน ในวันวิสาขบูชา หลวงปู่มั่นเชิญคนทั้งหมู่บ้านมาจุดเทียนรอบลานวัด และเล่าเรื่องของแสงกับเปลว เปลวเทียนให้แสง แต่เมื่อถูกลมมันไหว เมื่อหมดไส้มันดับ ท่านพูดต่อด้วยเสียงนุ่ม ชีวิตคนก็เช่นกัน เราส่องแสงได้ตราบที่เรายอมรับความดับ บรรยากาศในคืนนั้นเงียบกริบ ไม่มีเสียงแม้แต่แมลง เหมือนทุกคนเข้าใจพร้อมกัน ตอนที่เก้าเดินทางครั้งสุดท้าย เช้าวันถัดมา หลวงปู่แก้วลุกขึ้นแต่เช้า สะพายย่ามผ้าเก่าๆ ถือไม้เท้า และเดินออกจากบ้าน พระวิทยาเล่าว่า เห็นหลวงปู่เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ มุ่งสู่ถ้ำที่เงียบงันที่สุดที่ท่านเคยพบ อาตมาขอไปเงียบๆ ไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เหมือนใบไม้ที่ร่วง ไม่ต้องการคำร่ำลา และนั่นคือวันสุดท้ายที่ใครได้เห็นท่าน ตอนที่สิบ นิทานที่ไม่มีจุดจบ หลายปีผ่านไป ศิษย์รุ่นหลังสร้างศาลาเล็กๆ ใต้ต้นโพ และตั้งชื่อว่าศาลาธรรมปู่แก้ว พระวิทยาบวชเป็นพระภิกษุ และได้เขียนเรื่องราวชีวิตของหลวงปู่แก้วไว้ในหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่าเส้นทางสุดท้ายของชายชรา นิทานเรื่องนี้ไม่มีตอนจบ เพราะไม่มีใครตาย มีเพียงร่างที่สลาย แต่จิตยังคงสว่าง บทสรุป ชีวิตเปรียบเหมือนการเดินทาง บางคนเดินเร็ว บางคนเดินช้า แต่ทุกคนเดินไปสู่ความจริงเดียวกัน คือความไม่เที่ยง หากรู้จักปล่อย ใจก็จะถึงที่หมายก่อนกาย